นี้พี่สโนจะทำมะม่วงกวนนะคะ เพราะว่าก็ใส่เครื่องปั่นให้ละเอียดนะคะ ปั่นแป๊บเดียวเพราะว่ามะม่วงมันเละอยู่แล้ว นี้ก็ละเอียดแล้วเพราะมะม่วงมันเละแล้ว แล้วก็มันปั่นง่ายมาก อันนี้ ถาดอะพี่สโนไม่ได้ทา อันนี้คือทาเนย ทาไปนิดนึง ตอนแรกจะทำขนมปังไม่ได้ทำ ก็เลยเอาถาดที่ทาเนยอะ มาทำมะม่วงแผ่นดู มันก็ม้วนได้นะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่แห้งดีเนาะ พี่สโนชอบแบบนี้แหละ แฉะๆ จะแห้งกว่านี้ก็ได้ แห้งกว่านี้อีกหน่อยก็ได้นะ แต่อันนี้กำลังแฉะๆ เพราะว่ากลัวฝนตก พี่สโนไม่ได้เอาไปกวนแป๊บเดียว กวนแค่ให้มะม่วงมันสุก แล้วก็เอาไปตาก เพราะว่าขี้เกียจกวนนาน ไม่มีเวลา ตากอยู่3 วันอะ มันก็แห้งนะ เพราะพี่สโนทำหนามากอะ เทใส่ลงไปหนามาก ก็ได้มาประมาณนี้ มันหวาน หวานมากเลย ไม่ได้ใส่น้ำตาลด้วย ใส่มะนาวบีบมะนาวลงไปให้มันมีความเปรี้ยว ความเปรี้ยวความหวาน แต่มะนาวดันหมดก็เลยไม่ได้บีบใส่ หวาน หวานมาก หวานธรรมชาติอะหวานเกิน พี่สโนไม่ค่อยชอบมันหวานไป เดี๋ยวทำใหม่ คือถาดอื่นไม่ได้ทาเนยด้วยนะ ติดถาดต้องใช้ช้อนขูดกินเอาอะ อันนี้คือทาเนยก็โอเค เดี๋ยวทำใหม่ก็ต้องทาเนยทุกอัน เนี่ยออกดีจัง เนี่ย ขี้เกียจกวนให้น้ำมันแห้งด้วยแหละ มะม่วงอ่ะ น้ำมันจะเยอะ เวลาเราปั่นออกมาน้ำมันเยอะมาก คือน้ำของมะม่วงอ่ะ มันมีเยอะอยู่แล้ว ที่จริงเขาต้องกวนทีแบบเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงอ่ะ แต่พี่สนุกขี้เกียจกวน กวนแป๊บเดียว ขี้เกียจ คือมันไม่มีเวลานานขนาดนั้นไง ก็เลยลองไปตากดูดิ มันจะแห้งไหมยังไงมันก็แห้ง ขนาดผ้าเปียกๆอ่ะ ตากยังไงมันก็แห้งแดดเมืองไทย แต่มันจะตากนานหน่อย 3 วัน เพราะว่าแดดมันไม่ได้ลงตลอด มีความทนไม่ไหว พี่สโนตั้งกล้องละ ที่จริงมันต้องม้วนจากทางนี้ อันนี้พี่สโนจะหันให้เห็นกล้อง ให้กล้องมันเห็นดีๆชัดๆ พี่สโนไม่ได้ตั้งใจทาเนยนะ เนยมันแห้งไปแล้ว ตอนแรกจะทำขนมปัง ทาบนกระดาษอะ เอ้ย ทาเนยแล้วก็เอากระดาษทับ คือกระดาษมันดูดหมดแล้วไง ถ้าใครชอบแห้งกว่านี้ไม่ให้มันเหนียวก็ได้อีก ก็โอเคนะแก ทำครั้งแรก ก็นึกไปแล้วแหละว่ามันจะต้องหวานมาก แต่พี่สโนบอกว่าจะใส่มะนาวให้มันมีความเปรี้ยวๆหวานๆ แต่ดัน มะนาวหมด รอบหน้าซื้อมะม่วงมาทำใหม่ คราวนี้เรารู้แล้วว่าไม่ต้องกวน ไม่ต้องกวนให้น้ำแห้งตากได้เลย แต่ใช้เวลานานหน่อย